เดือดระอุเพราะเวทีนี้ไม่พักยก เพราะนี่คือสังเวียน The Fight ชี้หน้าท้าชก ไม่ต้องพูดอะไรก็สัดกันไปเลย เวียงหมัดกันให้สนั่นมันเดือดจัดมันนักรบเดี๋ยวกูจะจับมึงเคี้ยวเป็น snack cause swag move your ass so fast ส่งมึงเข้าห้องดับจิตไป take a nap 'Cause I'm a fucking real one I'm gonna beat up your ass แบบว่า fucking well done ถ้าปอดแหกก็ get the fuck out of here 'Cause we gonna fight the king of this year จริงๆหรือชายยดีมีจนก็ต้อนรับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Fight ชี้หน้าท้าชก มาพบกับนักสู้ด้านขวามือชื่ออะไรครับ
เท่ครับ
เท่เท่มาจากไหน
แซมมี่มวยไทยยิมครับ
โอเค ซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับ
ฟุกมาจากไหน
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีมาไกลเลยนะหรือว่าบ้านอยู่แถวนี้ โอเค มาเจอกันในกติกา มวยไทยครับมวยไทยหนึ่งยกสามนาทีนะ ไม่ใช้ศอกนะ ไม่โจมตีท้ายทอยคู่ต่อสู้ ไม่หันหลังให้คู่ต่อสู้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วย
สำหรับพ่อบอกว่าถ้าเกิดว่านี่นะ กรรมการบอกพร้อมแล้วสับลงไปหนึ่งทีนะผมนะในสุดของเท่นะผมน้องเท่ก็ถึงก็ใส่เลยถอดเสื้อยังไงน้องเท่แล้วผมไม่ทำได้นะมาถึงก็ใส่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ยังไงยังไงยังไงโอ้ยฟุกฟุกสิงห์บุรีเต่งใส่เสื้อสีดำยังไงโอ้ยขอเท่ เรายังไงไป ขวาถอดเสื้อน้องเท่มองซ้ายมองขวามองขวาบัดไปหนึ่งทีสองทีบัดไล่บัดบัดไล่บัดโอ้โหคู่นี้มันดูเดือดจัดดูเดือดเหลือเกินครับผมรอดูเดือดแล้วต่างคนต่างคนต่างแรกครับผมโอ้โหวัยรุ่นสมัยนี้นะไอเดียเหลือเกินครับผมเอามองหน้ามองตาครับผมโอ้โหยังไงยังไงเจ้าฟุกเจ้าไต้โอ้ยแบบทวนยังไงไปทางไปยังไงเอาฟุกเอาคืนหรือเปล่ายังไงเอาคืนเปล่ายังไงจบเป็นไม่หนึ่งเดียวโอ้โห คือ สุขภาพขาไม่เป็นไรนะแต่สุขภาพขานี่จะอ่อนแรงหน่อยนะนักกีฬานะผมนะกรรมการบอกว่านะผมนะหายใจเข้าลึกๆนะตั้งหลักก่อนนะผมนะเอาละพร้อมแล้วก็เริ่มกันไปหนึ่งทีนะผมนะ หนึ่งสองนะผมน้องเทยังไงเจ้าเทเจ้าเทยังไงเจ้าฟุกเจ้าฟุกยังไงเจ้าเทสวยหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที โอ้ยยังไงเราไป เหยียบยังไงเจ้าฟุกกระโดดทิ้งเอาขาวดำว่ามวยไทยออกออกเข่าออกแข้งได้นะโอ้โห โอ้โหยังไงครับผมมองหน้ามองตากันทั้งเหนื่อยนิดนึงกระโดดตัดแข้งเข้าไปเอ้าโหลายคานะโอ้โหเจ้าฟุกเจ้าฟุกสิงห์บุรีโอ้โหไหวหรือเปล่าเนี่ยเจ้าฟุกโอ้โหเจ้าเต้บอกเจ้าบอกว่าเจ้าเหล็กร้อนก็ต้องให้นี่โอ้โหเหล็กร้อนนี่ต้องทุบนะ โอ้ โอ้โหยังไงม องหน้ามองตายังไงเฮ้ยก็บอกซ้ายบอกขวาแล้วผมหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วผมนะต่อยเสร็จแล้วค่อยพักนะเฮ้ยต่อยเสร็จแล้วค่อยมาโอ้เหนื่อย โอ้ยไปขายังไงยังไงหนึ่งสอง สามสามสี่เจ้าเทพเจ้าสุดไม่ยอม โอ้โห บอกว่าเจ้าเทพบอกว่าผมขออนุญาตได้นิดนึงนะผมนะนิดนึงโอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อย
คืออ้าวหมดแล้ว
โอ้โห อ่า
ไม่หวั่นว่าใครหน้าไหนถ้าเข้ามาก็พร้อมเจอตาต่อตาฟันต่อฟันชี้หน้าท้าชกกันไปเลยมันคือศึกสงครามที่เลือดสาดคนดูก็ลุ้นตัวเกรงยืนจิกจนเสื้อขาดบางคนตะโกนเชียร์สุดเสียงจนเพื่อนด่าโซเชียลเดือดสัตว์จนไม่กล้าเลื่อนผ่านเตะสลบแล้วประกบตัวสะบัดคนละหมัดให้กระเด็นตาหลับหัวกับตาลปัตร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้นอน
ปวดเก่งจนไปไกลให้โลกได้รู้จักสอยปลายคางเข้าขากันไกลจนฟันยางพลิกกลับรัวหมัดทีเหมือนดาวหางไม่มีออมจนหูดับปล่อยท่าไม่ตายตบท่าพิฆาตมาเจอกันหน่อยถ้าใครลิดมากก็จับมันเสียบซะให้มิดด้ามเป็นมาสุดแขนเอาให้ชิดหน้า But respect the rules ไม่คิดค่าพอจบเกมก็ใจใจเราไม่ทิ้งขว้าง